สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิม ธนโชติ Lifestyle ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับครับ อ่าก็คือผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นผมอายุสิบเอ็ดขวบครับหลายๆเครื่องเล่นผมก็ยังเล่นบ่ได้อ่ะมื้อนี้สิมาแก้มือแล้วก็มาถ่าย YouTube นำอ่าเดี๋ยวพาเขาไปซื้อบัตรเลยครับ ครับตอนนี้ผมถึงแล้วที่บ้านไม้ชายน้ำครับมื้อนี้บรรยากาศดีแฮงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้วสิถึงครึ่งก็มีคนเริ่มทยอยมาหลายแล้วครับอ่ะตามผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งเลย
อ่าเดินเดินเข้ามานะครับจังหวะคนเยอะๆนี่ก็จะมีการจองคิว มามาสามครับ คือบ้านไม้ชายน้ำนะครับ เป็นร้านอาหารที่นักท่องเที่ยวที่มาปากช่องเนี่ยจะนิยมมาทานอาหารกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มาทานอาหาร แต่มันจะรวบรวมหลายสิ่งหลายอย่างไว้ที่นี่ เนี่ยครับนี่มันเป็นนี่อย่างที่น่าทึ่งมากนะ มันจะดูแบบเพลินตาเพลินใจ
นี่จะเป็น ครับ ข้างหลัง
อ่ะมีรถไฟด้วย
นี่รถไฟ
หมายถึงเราขอนั่งริมอ๋อเยี่ยมเลย อ่าขอริมน้ำขอริมน้ำ
ครับตอนนี้ผมกับพ่อแม่ก็อยู่ที่นั่งเรียบร้อยข้างริมน้ำครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ นี่ทั้งตรงนู้นก็สิเป็นคาเฟ่ครับคาเฟ่ อาหาร ครับ ครับตอนนี้ผมสิชิมเมนูแรกครับไก่ทอดน้ำปลา ตอนนี้
เป็นไงบ้าง ปรากฏว่า
ครับมาโคราชทั้งทีก็ต้องกินตำโคราชครับ
มาซิมหลนกันค่ะ หลนปูสด อืม
ผมมาบ้านไม้ชะนามเดยผมอยากอยากกินหลนครับหลนปู เป็นเมนู signature ที่ผมชอบมากเดี๋ยวซิมบ้างครับ ร้านบ้านไม้ชายน้ำเนี่ยเพิ่นจะมีสะพานสะพานไม้
โหดตัน
<laughs> สะพานไม้นะครับข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเป็นคาเฟ่ที่เป็นเครื่องดื่มอ่าเขาโยกครับว่า <laughs> เฮ้ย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  ครับเมื่อกี้เรากินอาหารอยู่ตรงนู้นนะครับนั่งกินข้าวอยู่ตรงนู้น อ่ากินข้าวเสร็จเราก็จะไปดูคาเฟ่
เดี๋ยวค่ะ
โอ้เดินมาก็ หลายเมตรอยู่ครับกว่าจะมาถึง บ้า ไม่น่าเชื่อเว้ย
ฉันเตรียมตัวมาดีฉันไม่เดือดร้อน
ไปไปเถอะเรา ไปกันเถอะเรา
เดี๋ยวไปโผล่ที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับเลยครับ ครับตอนนี้ผมได้บัตรมาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเครื่องเล่นอย่างอื่นนะครับเข้าไปข้างในก็คือไปซื้อเขาอยากเล่นอะไรเขาก็ซื้อตั้งหากนะฮะ
ครับ
อ่ะ ไปตามทีมไปครับ
ครับสำหรับใครที่เข้ามากะให้มาซื้อบัตรตรงนี้นะครับเล่นได้เลยค่ะเลือกเอาเลย ครับบัตรก็สิมีประมาณนี้
นี่นะครับสิบเจ็ดกิจกรรมหลักสายลุยไร่ทองสมบูรณ์คลับนะครับ มีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด สำหรับสายลุย
แม่ แม่คิดว่าแม่ครั้งนี้แม่สิกรีดบ่
โบเกตสบายมากโบเกตสบายมาก
เอาได้เอาให้เห็นเด้อว่าอย่ากรีดเด้อ
ไร้สาระ สบาย
คุยเถอะเนาะ
แม่ใช้
ทำนี่
อย่ากรีดเด้อล่ะ
ปาก
แม่ อย่ากรีดเด้อ อย่ากรีดเด้อ ว้า
ตาของพวกกันเนี่ย
จับได้เลยนะครับ
เออ เหรอ
ได้
เอาเลยเอาเร็ว อย่ากรีดเด้อ
เอาเดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวพี่ระวังขานะครับ
เอาแล้วเอาแล้วอยากกินนะเว้ย ไหนบอกจะไม่กรีด อ้าวตื่นเต้นไหมครับ สูงอยู่นะครับอ้าวเสียงหายใจแรงโพดอ้าวพร้อมครับ
โอ้ โอ้ อ้า อ้า
มาแล้วโอ้โหมามาหล่อหล่อเกิน หล่อเกิน หล่อเกิน โอ้โห
อยากเล่นอีก
หล่อเกินหล่อเกิน จะกรีดกันทำไม จะกรีดกันทำไมฮะ ชิวๆแม่กรีดกันวู้ มาครับ พร้อม เฮ้ยว้าวว้าว
จะกรี๊ดกันทำไม
ว้าว โอ้โน ว้ายา โอ้ยกำไส้แล้วกำไส้แล้วโอ้ โอ้ โอ้ย ว่าจะไม่กรีดแล้วนะ ครับ นี่นะครับเครื่องเล่นเครื่องแรกครับ ตอนนี้กำลังล้อเล่นนะครับล้อเล่นรถ Buggy ประจนภัยก็เล่นแม่เขาจะขับเดี่ยว ปิมกับพ่อที่ขับด้วยกัน อ่า ตอนนี้กำลังแต่งตัวครับใส่หมวกกับหมวกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปประจนภัยรถ Buggy พร้อมยังคุณปิม
ยังยัง ยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วครับสำหรับ
ยังบ่พร้อม
Buggy ผจญภัยเอาเลย
ยังไม่พร้อมครับ
พร้อมหรือยัง
ยัง
โอ้ยเปิดเป็นแต่ไฟฉายบ่ปิมมา
โอเคได้ละพร้อมแล้ว
อ่า มา
ครับ
จะหันไปทำไมหันมาหาเราก่อนคุยสิเราคุยกันสิคุยก่อนสิ
<laughs>
ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการขับรถ Buggy นะครับ ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับพร้อมยังครับคุณปิม
เย้พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วยิ้มนะครับยิ้มหล่อๆให้กล้อง พร้อมขึ้นหนาละ
<sighs> ตอนนี้สภาพอากาศรู้สึกจะเริ่มบ่ค่อยเป็นใจปานใดครับ
มาเลย ฮะ
อ้าว
เปลี่ยนคันครับ
โอ้ไปไปแล้ว
อ่านะครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
มา ลุยครับ
ลุย let's
กี้ลุย let's go
ไป
ออกมาทั้งหมด เดี๋ยวครับ มันครับ ดิบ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  เอาเซ เซ เซ เอาลงไปดิบลงไป มาแล้วเฮ้ย เอาดิบดิบไปพร้อมยังพร้อมยัง เอาดูมุมนี้หน่อยดูมุมนี้ ดิบแล้วครับดิบแล้วครับตอนนี้ เอาอีกโค้งหนึ่ง ดิบครับดิบ ก็มาให้กินเนี่ยหนาปีก็พ่อหน่อย เออ
โอ้โหกระเป๋า
โอ้โห
ดูครับ
มันมากเอ้ย ดูสภาพครับ
ดูกระเป๋ากระเป๋าครับ
เอองามไส้แล้ว โอ้มัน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  ลุยครับโอ้สะใจ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปครับ ลุย ไปคุณแม่เขาไปก่อนครับ เกียร์เกียร์หนึ่งที สามเอ้ยสามหรือสอง เออ เจ้าไปพีมันจะไปดีเนาะโอ้ย ไปขับเหมือนเกียร์ออโต้นะ
ครับต่อไป สิไปเล่นก็คือ โหนสลิงหรือ เอ่อ รอกลอยฟ้าครับ
ปิมเคยเล่นปะ
บอกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกเลย
อ่านะครับจะเป็นครั้งแรกของ
แล้วฝนหัวใจตกมากพอ หันหลังแล้วเท้าใส่
อ่าตอนนี้ปิมธนโชติแต่งตัวครับ เราต้องแต่งตัวรอนะครับเพื่อจะโหนสลิงโหน ตามพี่เขายุคยุมอได้เลย รุ่นเดียวกันป่ะ น้องอยู่มอไหนแล้วครับ
มสี่
แต่งตัวจ้ะครับ แต่ว่าปิมยังใส่หมวกกันน็อกยังไม่ได้เลย
เออใช่ไหมอ่ะ
มันอาจจะลัดๆสักนิดนึงนะครับ แต่เราอดทน
มันเหนียนเลย
มันมันจะลัดๆไหมครับ คุณปิมครับ มันลัดๆไหมครับ
มาหน้าเลย
ตอนนี้คุณเปากำลังแต่งตัวครับ ส่วนเราก็โม้กัน เม้ามอยกันก่อนเล่น คุณปิมรู้สึกไงบ้างครับ ที่จะเล่นครั้งแรกในชีวิต อ่า อธิบายความรู้สึกหน่อยครับ คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ยันยานนิดนึง
ยานย่านนิดนึงว่าเป็นยานนะครับ ยาน
กลัวกลัว
เออกลัวเดี๋ยวเจอกันครับ ใกล้ถึงคิวแล้วครับ รออีกนิดเดียว โอ้โหดูที่ครับเฮ้ยปิมปิมหัวเต้นหรือเต้นอ่ะ
ทางไกล
อ๋อเหรอ โอ้อยู่ทั้งที่ Ladies and gentlemen, please welcome
เอ้ามาแล้ว
ธนโชติ เจริญไทยสัง He come from บุรีรัมย์อ่าโอ้ยยืนตรงอ่าเชิญครับ โชคดีนะไอ้ลูกรัก โชคดีนะจ๊ะ
ว้าวอันนี้ครั้งแรกของผมเลยครับ ว้าว my god ว้าวเฮ้ยมาครับโอ้เย้ วู้ครับครั้งแรกของผมอู้ว้าวอันนั้นผ่านไปแล้วอ่ะเออเย็นดีครับฝนอันนี้คือฝนตกนิดหน่อยครับแต่เย็นเย็นดี อันนี้คือทางเอ่อลูดครับนี่สายลุงครับ นี่จะลงแล้วว้าวคือเป็นสี <laughs> ครับนี่ลงแล้วฮู้
อันนี้ผู้ผู้ปกครองเรามาหรือเปล่า
นี่ครับ
ผมจะนั่งรอผู้ปกครองด้านข้างได้เลย
ครับนะครับ เย้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอถ่ายพ่อ มาแล้วครับ พ่อมาแล้วแล้วดีครับ <laughs>
มาแล้วครับ คุณแม่เปา เข้ามาแล้ว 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 เล่นครั้งแรกรู้สึกจังไดครับ
มันดี
ม่วนดีไม่ถึงมวนจะอ้วกใช่ไหม
โอ้ย ไม่ใช่เลยอะ
อ๋อไม่ใช่แล้วนึกนึกว่ามวนเหมือนจะอ้วกโอ้ม่วนดีหมายถึงสนุกสนุกโอ้สนุกครับ โอ้ตอนนี้เราขึ้นกระเช้ากลับครับ
ไปฝน
ขึ้นกระเช้ากลับแต่ว่าสิ่งที่เห็นด้านหน้าคุณคือ ฝนตก
ตอนแรกก็ตกอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
อันนี้
อะไรก็ตกบางๆพอผมกับลูกเล่นปุ๊บแค่นั้นแหละครับ จัดมาเลยครับแต่มีแดดครับฝนตกแต่มีแดดได้อรรถรส
โอ้ my god นกกระจอกนั่น
นกกระจอกร้องแก้ อ่ามันตรงมุมพี่จะเห็นปุ๊บทีมทีมถือทั้ง อ่า หันไปทั้ง อันนั้นคุณเปาเขาครับคุณเปาครับยกมือเลยครับคุณเปา <laughs> ชิวโพดเหงาไหม นั่งคนเดียวเหงาไหม โอ้โหโอ้ทีม
โอ้ ย
โอ้ย
เอาเจ้าใช้หมวกด้วยเหรอ
เอาเหรอ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับดูสิครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ของช่อง
โอ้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 
ฟินมากนั่งกระเช้าฝนตก <laughs> ตรงไหน เรียบร้อยครับ เละ
ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่คือ เครื่องเล่นรูทเครื่องเล่นรูท
อ่า ถ้าเป็นภาษาอีสานเราเรียกว่า
ตูดรูด
อ่านั่งเลยค่ะขึ้นนั่งเลยนะคะ นั่งต่อแถวเดียวกันอย่าเว้นคันนะคะคุณลูกค้าอย่าเว้นคันนะคะต่อแถวเดียวกันไปก่อนได้เลยนะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็น
มาเลยค่ะมาขึ้นขึ้นนั่งเลยค่ะขึ้นนั่งได้เลยนะคะนั่งต่อเลยค่ะต่อหลังกันไปได้เลยนะคะถ้าเต็มแล้วค่อยเริ่มแถวใหม่นะคะ
จะเป็นไฮไลท์ของ ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะครับ สำหรับ ท่านที่มาเยือนหรือนักท่องเที่ยวท่านไหนมาที่นี่ ต้องมาเล่นลูทนะครับสนุกบอกเลยม่วนไร
อ่ามาเลยค่ะขึ้นนั่งเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะขึ้นนั่งได้เลยนะคะ
ต้องมาเล่นต้องมาเล่น
ด้านหลังนะคะถ้ารู้ไหลชนกันไม่ต้องตกใจนะคะเจ้าหน้าที่เราให้อยู่นะคะปล่อยเบรกก่อนได้เลยนะคะปล่อยเบรกก่อนนะคะ
พร้อมแล้วลุย
เอากลับมานะคะลงมาแล้วใช้เบรกชะลอความเร็วไปด้วยนะคะใช้เบรกชะลอความเร็วไปเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าใช้เบรกไปด้วยนะคะอย่าปล่อยให้รู้ไหลเร็วเกินไปอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะค่อยๆไปนะคะ
สนุกไหมครับสนุกไหม โอ้ แรงแรงแรง
ไม่มั่นใจไปนะคะ
โอ้โหแรงมันว่ะ โอ้โหแม่กับลูกไม่รอพอเลยว่ะ เขาโค้งหักศอกครับจังหวะนี้ โอ้ยหักศอกหักศอก ไหลบีครับไหลบี โอ้มวนมวนมวน ไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ ถึงโค้งหักศอกอีกแล้วครับ มาดูโค้งนี้ครับโอ้โหปิมปิมเข้าโค้งมันมา โอ้แรงแรงแรงโอ้ยเสียบคืนเสียบโค้งแม่ แม่เปาหันมาหน่อย เอาเซ่เดี๋ยวฉันจะไล่เสียบคุณเปาไล่เสียบคุณเปาหน่อย เออเออไล่เสียบคุณเปาหน่อย โอ้เข้าเส้นชัยแล้วครับสนุกมากครับคุณเปาครับสนุกไหมครับ
ทำไมมันไม่ไป
สนุกมาก ฟินไหมครับ โอ้
เมามันครับเมามันครับเยี่ยมครับ
มันมาก
เขาเขาเขาโค้งแบบมึงมาคิด
สนุกมากครับ สุดยอดต้องเล่นให้ได้ใครมาไร่ทองสมบูรณ์ครับต้องเล่น
สุดยอด
คุณไม่เล่นคือคุณมาไม่ถึง
ทีมแซงคันที่หนึ่ง
เออคุณมาไม่ถึงคุณต้องเล่น โอ้ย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 
ถอดหมวกไว้ในตัวรูท
อ่าถอดหมวกวางไว้ที่รูท
ตอนอันปิ๊บพ่อพ่อปิ๊บเขาโค้งสั
โอ้สนุกครับสนุกสนุก เขาไหนก็
เขาโค้งสั
โอ้ยังไงเลยวะโอ้เข้าแตะพื้นปะ
เออน้องปิมยังดิบเลย
บ่
เข้าแตะพื้นปะ
จะทำแบบ
เออเอาแตะมาด้วย
จะถ้าเตียงแค่สี่เลย
ระวังหำเป็ดด้วยครับระวังหำเป็ดระวังหำเป็ด
<laughs> ม่วนบ่ปิม
มวน
อันใดม่วนสุด
ลูด
เออแม่ก็ว่ารูด
เนาะ
สุดยอดเลย
สนุกมาก
มันน่าสิยาวกว่านี้จักหน่อยเนาะ
เออถ้าถ้าได้เงาแบบลงไปอีกอะมวน
เออแต่ว่าแม่เสียวตอนเลี้ยวโค้งมันโค้งหลายนำมันดิบแต่ว่าน้องปิมซิ่งแรงเกินไปบ่แม่ว่า
บ่
จวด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 แซงเขาพร้อม
นี่ของของของนี้นะครับรถความเร็วนี่ผมดิบมองนี่แหละเกือบเกือบเป็นคือพี่ซุ้งแล้ว
<laughs> โอ้
เกือบดับแนวแล้ว
โหดโหดโหด อันนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เฮมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เฮ้สนุกมาก รูดครับต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้ได้
เหมือนเหมือน เหมือนมันแป๊บเดียวเนาะ
เออใช่มัน
เหมือนมันแป๊บเดียวเลย
มันแป๊บเดียวอ่ะ
แต่ว่ามันก็ไกลอยู่เด้แต่พูดลงมาไกลอยู่
เออแมน
แต่ว่ามันม่วนแฮงมันแป๊บเดียว
แต่ปิม ปิมสิงปิมแป๊บเดียว
มาแล้วลูกมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว
เอาทำไมล่ะ
อีครับมาแล้ว
อ๋อนี่ไงมาแล้ว ตอนมันไหลลงมาแล้ว
นี่แหละโค้งนี่แหละ นี่ครับมาแล้ว
เออโอ้เขากำเบรกอย่างแฮงมันก็เลยซ่า
อืม
ไหลแล้วก็ดิบเอาเลยเพราะเป็นอย่าง ละยอม อุ้ยเบรก
โอ้ยขับมันสีมวนอยู่ติครับ
เบรกตลอดเวลา โอ้ no <laughs> โอ้ no โอ้ no เขาจะเบรกอะไรนักหนา <laughs> แย่แล้ว
กำลังเดินทางกลับกันครับ หลังจากเล่นเครื่องเล่นลูทเป็นอันสุดท้ายในวันนี้ยี่ complete เดี๋ยวไปถ่าย
เย เย้
ต้นไม้รูปหัวใจสักหน่อยก่อน
อร่อย ก็พี่แล้วไม่ได้มาอีกแล้ว พี่ปีไม่ยืนคู่ให้
ไปอีกไปอีกไปอีกนู่นไปนู่นเลย ไปอีกตรงตรงนู่นตรงสันเนื้อนู่น
คนเริ่มไล่แล้ว พอยักเข้ามาที่ไรพอยืนอยู่ไกลๆ
ไปอีก มันบ่เห็นเพิ่นอย่าไปพุ่น เออ
เอามาพอแล้ว
อืม
จะเก๋ไปอีก เพื่อ <laughs> เพื่อหยังค่ะ
เปียวเมียวแม
ปิว
ว
ปลึงปึง
เอาแทนไปนี่
ครับสำหรับช่องปิมราโชดไรสไตล์ในชื่อตอนที่ว่า ตามปิมมาจะพาไป อี พี ที่สองก็ดำเนินมาถึงตอนท้ายแล้วอ่ะ สำหรับ อี พี ที่สามครับก็สามารถติดตามรอชมได้เลย อ่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแล้วเจอกัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาปิด <laughs> สำหรับด้านหลังผม
อ๋อสำหรับด้านหลังผมก็คือ ต้นไม้หัวใจ
อ่าฮะ
ครับก็เป็นหมองให้ลูกอีกหมองหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ในช่องปินให้โชดไลฟ์สไตล์ในชื่อตอนนี้ว่าตามปิมมาจะพาไป อี พี ที่สองเราก็พามาบุกตะลุยไร่ทองสมบูรณ์คลับนะครับเล่นเครื่องเล่นกับทุกอย่างตามที่ท่านได้ชมในคลิปตั้งแต่ต้นๆจนถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เอฟ ซี ของช่องหรือว่าท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาในช่องของเราได้มารับมาชมนะครับหากถูกชื่นชอบถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือกดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งกำลังใจเล็กน้อยให้กับน้องปิมธนโชติไลฟ์สไตล์นะด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีงามๆหน่อยครับ
ครับ
อ่ะเอามือยื่นมาปิด
เอาไหม ครับสำหรับช่องปิมธนโชติไร้สไตล์ในตอนที่ชื่อว่าตามปีมาจะพาไป อี พี ที่สองครับการเดินดำเนินมาถึงท้ายแล้ว ฮะเนี่ย
มันยังบินไม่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 อยู่ในนี่
แมงวี
อ่ะเอาไหม
โอ้
สามสองหนึ่ง
ครับสำหรับช่องตามปีมาโอ้ <laughs> ช่องตามปีมา
สามสองหนึ่ง